Dressed in golden red.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง underfaah ค่ะ ช่วงนี้รู้สึกร่าเริงขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอ่ะเขาเรียกว่าอะไรคลายล็อกดาวน์กันแล้วนะคะ ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เราก็จะต้องออกจากบ้านไปทำคลิปนิดนึง เพราะว่าห่างหายคลิป vlog ไปค่อนข้างนานแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปกินโอมากาเสะนะคะ เพราะว่าเลื่อนแบบ Facebook นะคะ แล้วก็คือคนรีวิวร้านนี้เยอะมาก เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่แบบ 15 พฤศจิกาอะไรประมาณนี้เองนะคะ อยู่ตรงสนามเป้า ชื่อว่าโชโกะโอมากาเสะนะคะ แต่ว่าเนี่ยก่อนอื่นฟ้าก็จะกินกาแฟก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้แบบ อินมากนะคะ เพราะว่าเขา 0% ก็คือไม่มีน้ำตาล คอเลสเตอรอล แล้วก็ไขมันทรานส์ด้วยนะคะ แล้วก็ชงได้ในทั้งน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนเลยนะคะ ฟ้าก็เทลงไปเลย ถ้าใครแบบว่าชอบกินกาแฟเย็นนะคะ ก็สามารถกินตัวนี้ได้เลย ทุกคนดูดิว่ามันละลายเร็วมากๆเลยนะคะ อันนี้ฟ้าจะชงในน้ำธรรมดาก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำแข็งลงไป มันก็จะได้เป็นนี่นะคะ อเมริกาโน่เย็นแล้ว คือแบบสุดปังมาก และอย่างที่ฟ้าบอกว่าตัวเนี้ยหอมมาก แล้วที่สำคัญคืออร่อยมากๆนะคะ คืออร่อยเหมือนกาแฟสดเลย ใครที่แบบว่าชอบกินกาแฟสดอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก ที่สำคัญนะคะ ตัวเนี้ยสามารถ mix ได้แบบหลายเมนูมากๆเลย อย่างเช่น อเมริกาโน่น้ำส้มอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถใส่น้ำส้มลงไปในนี้ได้ ก็ได้กินแบบฟินๆเลยทุกคน ฟ้าบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยทั้งกลิ่นทั้งความอร่อยนะคะ เหมือนกาแฟสดมากๆ ดีนะคะ ตัวนี้ทุกคนกินแล้วก็คือไม่อ้วนด้วยนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้คือชาเม่ไซคอฟฟี่แพ็คอเมริกาโน่พัดเจียวกู้หลานนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้คือเขาผสมผสานความเป็นเมล็ดกาแฟถึง 3 ประเทศเลย ก็คือโรบัสต้าจากบราซิล อาราบิก้าจากเวียดนาม แล้วก็อาราบิก้าจากโคลัมเบียเลยนะคะ และยังมีส่วนประกอบจากสมุนไพรนะคะ อย่างที่ชื่อเลย ก็คือเจียวกู้หลานนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่อง natural fat burner ค่ะ ก็คือเผาผลาญได้โดยที่เราไม่ต้องขยับร่างกาย และมีกระชายขาวนะคะ ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ที่สำคัญมีการันตีนะคะ ตรงนี้เลยทุกคน โลโก้ทางเลือกเพื่อสุขภาพนะคะ ถูกต้องตามหลักอนามัยแน่นอนค่ะอ้อทุกคนตัวนี้นะคะ คนที่เป็นเบาหวานทานคีโตเจมังสวิรัติสามารถทานได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ LINE @ชาเม่ไทยแลนด์แล้วก็ inbox นะคะชาเม่ไทยแลนด์ก็เดี๋ยวฟ้าขอนั่งชิลกินกาแฟอเมริกาโน่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โอมากาเสะเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ฟ้า มาตอน5 โมงนะคะ ก็นั่งรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ครบเวลาแหละแต่ก็นั่งรอ
Christmas lights fill the city.
วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญค่ะ Say hi ดิ
There are people everywhere.
Hi.
The snow is falling white
นะคะ
as I stroll
ครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็น มีทำอะไรกัน
to you. How would you feel about packing up today? Leave this all behind. Go get snowed in somewhere. You and me.
อย่างนั้นแหละ ผู้ชายจะด้อยการจำแนกสีค่ะ เอาจริง
ใช่ครับผม เรื่องนี้ไม่เถียงแล้ว เถียงไม่ออก
Without TV or phone.
ใครไม่อยากทานทั้งหมดคำเดียวนะครับเชฟตัดออกตัวนี้นะครับของมาแล้วให้กับเชฟเลย
เฮ้ยลืมถ่ายก็อีก
ใครแพ้ได้เลย
It's Christmas, let the others miss us. Let's go get snowed in. Let's go get snowed in. How wrong could that be? Being snowed in somewhere, you and me.
เสียงกุ้งเป็นแบบนี้หรอ
ครับใช่ครับผมตอนนี้ผมเป็นเสียงฟองนะครับเป็นเหมือนกับเขามีฟองอากาศแล้วผมในนั้น
มันคล้ายๆฟองน้ำไง เออ
แล้วทำไมถึงพูดว่าเสียงกุ้งอ่ะ
เพราะว่าในเนื้อของเขาเชฟใส่กุ้งลงไปครับผม ขอคนละหนึ่งคำผมที่ลูกค้าชื่นชอบมากที่สุดในวันนี้ครับผม
หนึ่งคำเหรอ
อันนี้ได้ปะ
เดี๋ยวขอเป็นตัวของเขาผมไม่เอาขิงดองด้วยครับผม
ปลาไหลแล้วกัน
ปลาไหลแล้วผมเป็นอะไรของผม
นะ ปลาไหล
ผู้หญิงครับผม ขออนุญาตลองไทย
ไอ้หอยอ่ะ
ตอนไหนมา
อ๋อหอยที่เผาอะเหรอ
เออ
ที่ใส่เนี่ย
ดี เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกินเสร็จเรียบร้อยแล้วคือดีมากๆที่ฟ้าแบบกินกาแฟมาเพราะว่าจะบอกว่ากาแฟตัวนี้คือเขาช่วยเผาผลาญที่สำคัญนะคะยังป้องกันเชื้อโรคด้วยเพราะว่าเขามีส่วนผสมของกระชายขาวแล้วก็เจียวกู้หลานนะคะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวขอรีวิวร้านนี้นิดนึงนะคะโอมากาเสะก็คือ มีประมาณ15คอร์สนะคะถามว่าอิ่มไหมก็คืออิ่มปกติอะกิน15คอร์สก็คืออิ่มอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถามว่าแบบวาไรตี้ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคือหมายถึงว่ามันไม่ได้สวยขนาดนั้นคือปกติสายคอนเทนต์อะไรเงี้ยเราก็จะชอบไปร้านที่แบบ อาหารสวยๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่เนี้ยก็เฉยๆนะคะแล้วก็รสชาติก็เฉยๆคือเคยไปกินแล้วแบบมันจะมีบางคำที่โดดขึ้นมาเลยว่าแบบเออคำเนี้ยอร่อยแต่อันเนี้ยคือตอนท้ายเขาถามว่าคำไหนอร่อยสุดคือฟ้าก็ตอบไม่ได้นะเอาจริงๆก็ไม่ได้รู้ว่าแบบเออคำไหนอร่อยแล้วก็แอบติดเค็มไปนิดนึงนะคะแต่ว่าถามว่าคุ้มกับราคาไหมก็คิดว่าน่าจะคุ้มนะคะคือใครอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาได้เพราะว่าจริงๆแล้วร้านเลินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เชฟนะคะบริการดีแล้วก็ร้านสวยนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรา ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Get snowed in.